สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีตอนเช้า กะตอนนี้กะกำลังสิไปตลาดนัดวันพฤหัสเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปทางนั้นก็เห็นน้องสากับแม่เนาะน้องสายสิไปตลาดได้นี่ อยากได้อย่างนี้เนาะ สบายดีน้องสากับแม่ <laughs> หัวยมยุ่มไป
สบายดีไหมนะ
ยาพอดอก
สบายดีเด้อชาว
โดยสบายดีไปเฮาก็สิไปคือกัน
ตลาดนัด
เสียงนั่นก็เป็นเสียงโทรโข่งเนาะเพิ่น ประกาศอีหยังบุ ทางกับเพิ่นคือว่ายุติแล้วเพราะว่าบ่มีงบเนาะ เพิ่นก็นำหน้าเนาะ <laughs> เพิ่นย่างก่อนแม่เลย เพิ่นสิไวกว่าแม่อีกเด้นี่ มันคือสิแม่นแม่ค้าเพิ่นมา ลัดซื้อผักเนาะ กล้องก็สิชัดแน่เนาะเพราะว่า ย่างพี่น้องเอ้ย มีคนมาขายอยู่บ่มื้อนี้คือ แต่เก่าคือสิเต็มทางเนาะ
คนมาหลาย แล้วคนทันมาบ่
บ่แขกที่มาขายนะพ่อค้าแม่ค้า เก่าคือเห็นเต็มทางว่ะ บ่ได้ไปหน้าบ่น้องสามื้อนี้
ไปว่านี่หลักมาก่อนนี่
เมื่อวานนี้เพิ่นไปหน้า ไปหน้าบ่ค่ำซำบ่ลักมา
มาผมเด็ดแหล่แล้วหลักมาป้าแม่อีก แล่นหลัง
เน็ตซำเนาะ อากาศก็ร้อนเน็ต
เด้อว่าลบมาเลย บ่เห็นเมื่อ
เราอยากมากินหากินน้ำเย็นแน่เนาะร้อน
ชอบเขาเกิดมัน ชอบเขาเกิด ชอบหันไหม ลมไหมคะ
เกิดก็คือใหญ่กว่าแท้
เกิดไหมเกิด
มันใส่เกิบแม่
ถือยากแล้วถือ เอาลงเลยไหม
แม่ค้าเพิ่นก็มาลัดซื้อหัวสีไก่ผักบัวหัวหอมเนาะไปขายต่อ มื้อนี้คือคนบ่หลายเนาะ ปกติคือสิหลายกว่านี้ คือทางคนก็ขายข้าวปุ้น
บ่ได้รูด อะไรไม่ป้า
มีแต่แม่ค้าขายผักเนาะ คือมีหลายอย่างมื้อนี้
เจ้าผู้เดียว
ข้าวงาม ค้าขายส้มผักเนาะ คือหน่อไม้ หน่อไม้สด ขายแมงจีนูน ขายเห็ดนางฟ้าเนาะ
บ่ได้เข้าบ่ดง ได้ใส่กระตาได้บ่ขายอยู่เท่านั้น เพื่อนปิ้งไก่ เด้ บ่มันแซ่บ มันแซ่บแล้วนะ มันมักใส่หยังเน็ต แต่มันผสมหรือว่ามันเฮ็ดมันถึงบ่
ปิ้งไก่
เพิ่นมันได้ อ้าว แกะส้มก็ว่าส้มอยู่
นี่คือเพิ่นขายเนื้อหมูเนาะ หมูกะหมูบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่แล้ว พากันไปห่อข้าวต้มบ้านนี่ ไปนำหลังกับเก้าเลย บัดผู้ไปก่อนกับเก้าแล้ว อ้าว มันยังคือห่อผู้เก่าแท้ มันก็เบื่อบ่เขา เก้า เก้าไปไหน ห่อข้าวต้มนั่นคือว่าเก้าแท้
คุณอยากได้เสื้อผ้าอีกบ่เนาะ ไปยืนอยู่ร้านขายเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย น้องสาอยากได้อีหยัง ยังบ่มีแนวอันโตถึกใจเพิ่นออกน้องสานี่เนาะเพื่อสิมีโตถึกใจโอ้บ่แม่นของง่ายเด้นี่
คือส่งให้ร้านหน่อย
เออ แม่เพิ่นก็ซื้อส่งให้หลานน้อยเนาะ ว่าโทษแม่ใหญ่เราซื้อ <laughs> ซื้ออันชุดชั้นในก็ลองเลยพุ คักขนาด พุ่นทางพุ่นป้าป้าเนาะ พากันเลือกเสื้อผ้าพุ่น น้องสาเพิ่นมาเลือกร้านนี้อีกบัดนี้เนาะ <laughs> สิมีตัวถึกใจเพิ่นอยู่บ่น้องสานี่ พุ่นทางพุ่นคืองามอยู่น้องสา
พูดได้นะ พูดทั้งนั้น
ตัว15,000กีบเนาะ ฮะ น้ำหมักสีแดงบ่ อ่า <laughs>
มันบ่ลมเนาะก็นะ
เออ สมกับเสื้อบ่
มันบ่ลมเลย
สงสัยได้ถึกใจตัวนั้นได้นี่
บ้าแต่ไล่แต่เสือเด้นี่ ที่ว่าให้แต่ลูกมาแต่เมืองไทยเอาแต่เครื่องมา เป็นบ้าหรือบ่เสือแพ้นี่
สามตัวเช้าสามตัวเช้า
อยู่ในนางงามบ่นี่ สีละลายดีๆของเจ้านี่
มาต่างพุ่นก็เลือกเสื้อเลือกหมอนพี่น้องเอ้ยพุ่น มื้อนี้คนบ่หลายปานใดมื้อนี้
โอ้ย ไผเออ
โอ้น้องสาเจอตัวถึกใจแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เออมันก็เย็นดีเท่านั้นแหละเนาะน้องสา
เด้ดอน หัว หัวหนาหันย่อให้ นี่แหละพอดี กูยอมแต่อีปุ้งอันนี้ รถ ไปไปชิโน ไปโดดให้เคยอันเครื่องอันของกุ้งแม่ม่านน่ะ เขาก็หาให้เฮ้ย หาปับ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  โอ้ยยิบคนหัว แล้วโลมา
ได้เสือบตัวมากเลยหัวยุ่มๆเนาะน้องสา
เปิดไว้ได้ประตู
<laughs> อ่า
นุ่งแล้วนะคะแนนนุ่งแน่ให้มันสีเคินๆแน่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันคือแม่ลูกอ่อนนี่นะ
อืม
นี่
อ่านไม่ใหญ่กับบอกคักก็ดี
<laughs> มันคือแม่ลูกอ่อนอะไรแต่คือคนอยู่กำ
เอาเนาะเพิ่นก็หากะสิเศร้านี่เนาะ
ดาวยังแต่งเพศตัวเอง
อืม นี่แหละเพิ่นซ้ำนี่
เอาตัวได้นางใช้เถื่อนหน่อยนี่บ่มีเลยล่ะ
โอ้น้องสาได้เสื้อผ้าแล้วก็เมื่อได้พุ่นเนาะ <laughs> อ้าวทางแม่บัดยังไปเลือกทางนั้นอีกอยู่
ได้แต่พันข้าวพัน
ร้านค้าเพิ่นก็พอแล้วเนาะ กลับคืนไปหาแม่ใช่ก็แม่เจ้าคือไปทางนั้นกินนี่ เพิ่นอยากไปแล้วเนาะแม่เพิ่นยังบ่เห็นแม่เพิ่นก็กลับมาอีก แม่น้องสาไปทางไหนเนาะกินนี่
มีคน เอ้ามันบ่มีคนแขกบ่มา
ส่งหาแม่เด้ <laughs> แม่อยู่ทางพุ่น <laughs> แม่เจ้าอยู่ทางนั้นพุ่นเราไปซื้อของกิน ลูกสาวเลียวหาอยู่ เมื่อบ่บัดนี้ ให้เสื้อผ้างามเลย นั่นแหละเมื่อเลยเนาะ
ไอ้มาไปป้าเออ
เราไปงูมาแล้วสิเมื่อแหละบัดนี้เนาะ
แต่มันคนละรุ่น
ทางพี่บัดกลุ่มชื่อของกินชิ้นหมูพี่น้องเอ้ย ขายของอยู่ของกินนี่ได้ขายขนาดเนาะ ทางนี้ก็ขายเสื้อผ้าอีกคือกันเนาะ ผู้กำลังสิลงมาก็มีเนาะผู้ขึ้นก็มี ผู้เมื่อผู้มา สว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่คือข้าวจีนะพี่น้องที่เพิ่นใส่นมเนาะ
น้ำก้อนน้ำมือมี เมียไม่ใส่ของแกง ตู้เย็นกับน้ำก้อนก็ได้ ยังพอดำแม่ 5,000แม่
<laughs> ยัง ย่านแท้บ่แม่นลูกปืนย่านหยัง
ไปเช้านะแม่ มันโมแม่นได้เงินน้อย
<laughs>
เอามาหาพัน
น่าเห็นกล้องเนี่ยคิดว่าสิมาซื้อชิ้นหมูในนี้แล้วบ่นะ ว่ามาขายยัง ฮะ <laughs> พี่นึกว่าได้ขายดีเนาะขายน้ำจนบ่ทันบ่
มันยัง
พันหมอน้อย
หมอน้อย ข้าวจีก้อนเท่าไหร่
ติดแล้วบ่แม่
โอ้ ติดน้ำบ่ทันนะพุ่น จักอะไรยังบ่ได้ยินก้อนเท่าไหร่ ใส่นมบ่
เอาแม่หมอน้อย
เอาก้อนหนึ่ง
เอาก้อนหนึ่งบ่
น้ำหวาน
น้ำหวาน5,000เด้อ
ขอบใจ ตอนนี้ก็ มา เพิ่นก็มาหุ่มซื้ออันกระปุ้นอีกเนาะ โอ้แม่น้องสาเพิ่นก็สิมาซื้อกระปุ้นนั่น เพิ่นก็ขายทั้งน้ำทั้งตอนทั้งผักอีกเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะขายของอยู่ของกินได้ขายขนาด เพราะว่าแต่แนวอยู่แนวกินเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรกะ ปุ่มชื่ออยู่เนาะ ระวังถ่าย ทำบรรยากาศหมู่บ้านโคกเนาะ ทางนั้นก็เริ่มมา แม่ค้าขายผักขายเบอร์แล้วเนาะเก็บไปเลย <laughs> เริ่มเก็บเมื่อเลย สว่างก็สีกลับได้บัดนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สว่างสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี